ได้แล้วบัดนี้เอา
ข่าวสาวมึงว่าจะแต่งงานแม่เทบ่นุ่งคานเมื่อใดเป็นวันแต่ง จักคืนจักแส
ได้แล้วบัดนี้เอา
ข่าวสาวมึงว่าจะแต่งงานแม่เทบ่นุ่งคานเมื่อใดเป็นวันแต่ง จักคืนจักแสนเขาแต่งแม่น้องนางลือ
ได้แล้วได้แล้ว
เงินทางเขามามันเป็นหน้ามน ไอ้นินข่าวบ่ทันพอดุลแม่นเทบ่หน้ามนจะเข้าเป็นวันวิวา ถ้าได้เป็นผัวมาอยู่สุขสมอุลา บอนเทวายำนอนคงผันดี ผันดีเสียเถิดแม่นยอดนาลีถ้าน้องได้ผัวดี
เสียงครับ
จงสุขีอย่าได้ห่าง
ดนตรีดนตรีมีบ่ดนตรีฮะ เออจ้ะ
พวกน้องฟังยานเขา ปล่อยวางยังเป็นแม่ห้างน้องหลายที
ดนตรีทางพี่นะพี่น้อง
ข่าวสาวมึงว่าจะแต่งงานแม่นเทบ่นุ่งคานเมื่อใดเป็นวันแต่ง จะคืนแสนเขาแต่งแม่น้องนางเลยเงินกีบแม่เงินทางเขามาวันหน้ามน
ไม่เอาชักวัดบาท
แต่งเองนะฮะ
มาแต่เอง
แต่เองเน้นคนนี้รถมาเลยดิ จะจ้อแต่งหลายเออหลอดสองเลย
จบจบแล้วบ่เนี่ยนะพ่อเฒ่า
แล้ว
แล้ว
เกีดขึ้นมาใจใจ ใจน้อยเขาทางใจ
เสียงดีนะพี่น้องเด้อ
ที่เห็นใจ แม่เถิดคำคำ ต้นตัวดำดำโอ้ยแต่พอสมข้าวนา หาแต่นายพุนพุนบอ ตัวดำคือหมอโอ้ยน้องจะใจ สมัยนี้ก็เป็นสมัยนกยูงโอ้ยน้องจะบินขันสูงจากหน่อยถึงบัว เห็นอายไปเที่ยวรอบบ้าน น้องบ่ต้องการว่าอายจะหลอกลวง เห็นใจ เกิดพุ่มพวงบ่ยานหลอกลวงไว้ทำอาย เอาตัวจะเถิดน้องเจ้า จากดอยน้องเต้าผู้บ่าวเขาจะบ่แล หลายทีตัวน้องจะเท่าแก่ ขาดผู้เขาแลโอ้ยพอน้องถึงใจง่วง อ่าเดี๋ยวโอเคเพลงที่สองจบ
จบแม่นบ่
มีสองเพลง
เอาแค่ครึ่งๆเนาะ
สาวผู้บ่าวแต่งงานคนที่สาวจอยแต่งงาน
จ้ะ
คนที่สองเพลง
สาวพึ่งเป็นง่วงเพลงที่สอง
สาวไก่ง่วง
เออสาวพึ่งเป็นง่วง